สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับนางสาวปณทิตาทองปลื้มนะคะ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวสวนหอมกันนะคะ ก็คือเป็นสวนหอมของทางเราเองที่เราปลูกเองนะคะ เป็นหัวหอมเกษตรอินทรีย์นั่นเองค่ะ ตรงหมู่บ้านคุ้มคำนะคะ ตำบลบุกสูงอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ ก็ถ้าอยากมาก็เชิญชวนมาได้นะคะ มาดูหอมของเราก็คือเราก็ทำโดยที่ไม่มีการไม่มีใส่สารพิษ ไม่มีฉีดสารพิษแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็สรรพคุณของหอมนะคะ ก็แก้หวัดช่วยเพิ่มวิตามินซี เพิ่มคอลลาเจน และช่วยต้านอนุมูลอิสระ และก็ช่วยในการเพิ่มภูมิต้านทานด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูน้องโอเปกนะคะ หนูจะมารีวิว สวนกระเทียมและก็สวนน้ำหอมแดงค่ะ สวนสวยมากเลยค่ะ ใครอยากซื้อใครอยากสัญจร ก็มาซื้อได้เลยค่ะ
ทางเราก็ขอจบการนำเสนอรีวิวสวนหอมเกษตรอินทรีย์เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
Oh no. Oh no.